ตัดภาพมาตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อ ตอนนี้กำลังประประมาณอยู่สามโมงหรือว่าสองโมงเนาะพี่น้องเนาะ เอาขนเครื่องลงมา พวกส่งน้ำมันขนมข้าวต้มเนาะพี่น้อง
แต่มันย่างได้
ทางนี้ถ้ามีใครตื่นซ้ำ เอาล่ะพี่น้องตอนนี้ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มี ไข่ลูกลูกซีนพี่น้อง ขายขนมข้าวต้มเนาะ เป็นเอื้อยบางเอคนขายเนาะผู้ใดไกลไปไกลมากอะฝากมาอุดหนุนแหน่พี่น้อง ตั้งอยู่นี่เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเทียบกาเกียนเพื่อชี้ผ้าเลยพี่น้อง ชี้ผ้าแล้วลานก็มาป่ะ โอ้ คน ก็จะมาขายเครื่องได้ปะไรนะพี่น้อง โอ้น้องดูลงนะ เพื่อนนั่นนะอยู่ทะลงโอ้อยู่ท้องพี่น้อง เขาไปสอบหนาน้ำเนาะ ได้พายลงมา เก่งโพคือคักดีวะ ฟังนะ เก่งโพคนไล่หลายพี่น้องเลย โอ้นี่ เพื่อวันไหน บรรยากาศประมาณแปดโมงพี่น้องเพิ่นสิลงพายเนาะ แปดโมงตรงพุ่นเนาะตอนนี้เขากำลังซ้อมอยู่ เรื่องบรรยากาศ เนี่ยสวยๆมากขายเครื่องเต็มเลยนี่พี่น้องคนก็สิเต็มอยู่เนาะเพราะว่านี่ยังเช้าอยู่ เดินทางกลับพี่น้องเลย แต่ว่างานมันใหญ่ไปไหนพี่น้องผักแกงโพก็นอนใหญ่โอ้เหือ ตอนนี้เขาก็มาหอดเทือนนะเนาะคือว่า ก็บ่ใหญ่ไปได้พี่น้องฟังนี่เพราะว่าฟังแกงโพเนาะเป็นเจ้าภาพมันสิใหญ่อาจสิม่วนพี่น้องเอ้ยคันมีโอกาสบ่ได้สิได้ข้ามไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อาจสิ สวยๆพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่าบ่าวเอขายเครื่องขายของอยู่เทิงเนาะ บ่ได้สิได้ขายอยู่เทิง ป้า เอื้อยกับแม่เพิ่นลงไปเนาะถ้ารักน้ำแข็งแน่นะพี่น้องขายเครื่องขายเบียร์อยู่นี่แหล้วเนาะ ว่าปีนี้บ่าวเอขอผ่านบ่ได้กิน ทางบ้านซักบ่าวสากลก็เปิดเพลงนะ ทางนั้นนะ บ่าวรอนก็เงียบอยู่ ไปบ่จอย สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ บ้านนี้เขาก็ บุบ้านบ่เอเนาะพี่น้องเขาก็ได้เอาบ้านนี่เนาะก็ได้เวียกแล้วงานก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยทั้งมวยทั้งเมื่อยทั้งมวนเนาะ เอา ทางสั้นเล็กหน่อยนะพี่น้องบ่เอก็ได้เฮ็ดเวียกให้งานเดี๋ยวก็สิมา อ่า มาแจ้งอีกวันหนึ่งพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้เอาบ่จบบ่สิ้นนี่แหละเนาะกับ หัวพี่น้อง ทำอีทัน แม่บ่เอหันคอกับ นายบ้านน่ะเนาะบอกกันหลายคนน่ะพี่น้องเอ้ย ว่า คอยับหัวออกมานะ บ่บ่ให้มันซื้อกับเสาเฮือนบ่เอก็ขุดก็ที่ทุกคนเห็นน่ะเนาะบ่เอขุดจนแล้วล่ะพี่น้องมีแต่ว่าเอาตะนางออกมาเนาะ แล้วก็แล้วเลย มาวันนี้ จักเพิ่นบอกจะได้เนาะ แบบว่าบ่ให้พี่น้อง เมื่อย ขอออกมานะพี่น้องบ่ให้มันซื่อกับเสาเฮือนนี่เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นทวงเนาะเพิ่นว่า คันเอาซื่อกับหัวนี่เพิ่นว่ามันบ่ดีก็ได้ ยับออกมาหน่อยนึงเนาะแต่แม่บ่เอก็ขอแล้วพี่น้อง ขอนำ นายบ้านขอนำบุตรทุกคนแหละเนาะหาคนมาเว้ากันอยู่เฮือนมื้อนี้ก็ มามื้อนี้บ่เอพังแล้ว จักบ่คิดจะได้เลยเนาะเพิ่นว่าบ่ให้เพราะว่า เบิ่งแหน่พี่น้องมาพังช่วยกันแหน่มันพังบ่ขึ้นดอกแนวนี้เนาะ คันว่าบ่ให้ก็บ่ให้แต่แรกดอกพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่เอเฮ็ดจนสิแล้วล่ะ ขุดกันจนแล้วเบิดล่ะ <coughs> โอ้ เพิ่นว่า มันออกโพดเพิ่นว่าบ่ให้ บ่ให้ซ้ำบ่ให้เลยนะพี่น้องให้เอาออกคืน สำเร็จน้อยเบากันพี่น้องเอ้ย นี่ บางทีบ่เอขุดมาตั้งแต่ผู้ มันก็บ่ได้บ่ได้ได้ดอกพี่น้องคอนะเพิ่นก็นายบอกนายบ้านก็มาเบิ่งเพิ่นก็แทกให้คักแน่เพิ่นก็ชี้ให้คักแน่บ่เอก็เอาตามเพิ่นบอกนั่นแหละเนาะ เพิ่นก็ คือเด็กน้อยเบากันนี่แหละเบาเอเบาก็มันบ่อยากเบาได้เบาหลายก็สิผิด มันว่าเบาเอสิเอาหลายดีเพิ่นก็ชี้ตามนี่บอกเบาเอก็ตามเพิ่นบอกเบิดเลยเนาะ เอาตามเพิ่นบอก ก็ขุดจนแล้วล่ะบ้ามื้อนี้มาสิเอาตะนางมาใส่พี่น้องมาสิเอาตะนางออกมาเนาะ ก็แล้วเลย ความยาวมันก็ จนสุดพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยสุดลุ่มพุ่นเลย เฮ็ดขึ้นมา เฮ็ดผู้เดียว ก็คิดว่า ตั้งตั้งใจว่าสิเฮ็ดมันแล้วมื้อนี้พี่น้อง คือบ่แล้วซ้ำเนาะ เสียใจแฮงดีพี่น้องเอ้ยสิถอนถิ่มนะบ่ให้ก็บ่เอาดอก ผู้เฒ่าเพิ่นท้วงเพิ่นว่ามันซื่อกับเฮือนเนาะหัวมันซื่อกับเฮือนมันบ่ดีเพิ่นก็เลยว่า บ่เอก็ถามแม่อะไรพี่น้องเพิ่นว่า เจ้าถามหมดคู่คู่คนน่ะบ่เพราะว่า บ้านบ่เอมันยากนะพี่น้อง คันผู้หนึงบอกเอาได้ผู้หนึงก็ว่าเอาบ่ได้มันแต่ยากเนาะเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์แนวนี้ มาเพิ่นว่าเอาแม่บ่เอเพิ่นว่า <coughs> บ่ให้พี่น้อง โอ้ จักสิหัวจักสิไห้พี่น้องเอ้ยมาพังช่วยกันเนี่ย สำเร็จน้อยเบากันอลีดอก บ่แม่นว่าตะกี้ยังว่า มีพ่อเนาะเฮ็ดซอยกันสองคนซอยกันมาก็ได้เอาไว้พี่น้องอันนี้เบาเอผู้เดียวเนาะเฮ็ดมาหลายมื้อนี้ได้พี่น้องว่าขนาดว่าเบาเอ <coughs> พยายามเฮ็ดมันไวที่สุดเนาะเฮาก็ อย่าพาเอาแล้วนะน้อยว่าก็เกี่ยวเขาอยู่พี่น้องเอ้ยก็อันนี้ยังมาบ่นน้ำหัวอยู่เนาะเพิ่นบ่แล้วก็ สิถอนถิ่มซะ บ่เอาแล้วก็บ่ให้ก็บ่เอาหรอกเนาะ ยามันเป็นจะได้ก็ยา ก็เมื่อยละ มันว่าสิเฮ็ด เดี๋ยวมือเดียวเลยพี่น้อง มันเป็นถีดผู้ใดนี่ฮะเพื่อสิขุดเพื่อสิแทกเพื่อสิ ตัดดักเอาลักมาพังอีกเนาะ <coughs> มึงดิ โอ้ มาพังกันเลยโอ้ เสียใจพี่น้องเลย จะเป็นนายบ้านแล้วจะได้วะ ไปพี่น้องคลิปนี้เบสขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณขอบใจผู้สุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเบาเอเนาะแล้วก็ให้กำลังใจ อย่าลืมเบิ่งโฆษณาเบาเอเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนดาวหรือว่าใครอยาก support อีกทางหนึงก็กด Super Thanks มากอะไรพี่น้อง หรือว่าเบาเอเบาเบาพิษเบาถือกะขอโทษขออภัยน้ำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเบาเอก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกนะเนาะ เราตามเพิ่นบอก พูดแล้วเฮ็ดหยังแล้วจะสิเอาตะนางใส่ เพราะว่ามาปีนนี่แหละพี่น้องมาปีนความบ่ให้ บ่ให้ก็บ่เอาซะ ไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายแล้วเอสิไปหาเห็ดเบียอีกยังหลายเหรียญอยู่พี่น้องเลย